รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไทยทีวีสีช่องสามและผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกโขยงฟอร์มใหม่
ยันฮีวิตามินวอเตอร์
ร่วมกับบริษัทเอส
ยกกันไปให้ครบ
แอนด์ ซี Emporium จำกัด
ยุคนี้ยกขยี้สดใสหากมัวนอนตื่นสายลากสลายสลบ
เต็มใจเสนอ ยกขยี้ตีสี่สี่สิบ
ยกขยี้สุ
ตลาดคือรากเหง้าแห่งวัฒนธรรมการอยู่การกินที่เชิดชูอัตลักษณ์ไทย
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกโขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้ครบยุคนี้ยกขยี้สดใสหากมัวนอนตื่นสายลากสลายสลบ
คุณผู้ชมค่ะอย่าเข้าใจผิดนะคะว่าตอนนี้ไออยู่ที่
ยกขยี้สุขีช่องสามสารนาติดตามสนุกสนานผ่านพบ
ประเทศญี่ปุ่นไม่ใช่ค่ะ
อาจจะมีหลายช่องก็ตามช่วยกันดูช่องสามหลายรายการต้องหลบ
ตอนนี้คุณผู้ชมอยู่ในรายการ
ยกขยงยกขยี้กันไปชมรายการยิ่งใหญ่นะท่านที่เคารพ
ยกโขยงยกขยี้ตีสี่สี่สิบพบกับไอซี่ตรีชดานะคะ ทุกๆวันเสาร์และตอนนี้ไอซ์พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ฮาราจูกุประเทศไทยค่ะเดี๋ยววันนี้ไอซ์จะพาคุณผู้ชม
ตื่นก็ยกกันไป ยกขยงฟอร์มใหญ่ตื่นแต่เช้าเราไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไป
ไปทานอาหารอร่อยๆเลือกร้านเด็ดๆให้คุณผู้ชมแน่นอนเดี๋ยวตามไอซ์ไปในช่วง อร่อยติดดาวค่ะ หน้าตาน่ารับประทานทุกเมนูเลยเดี๋ยวให้พี่เอแนะนำมาสักสามเมนูก่อนได้ค่ะ
ครับผม โอเคครับ ก็เมนูแรกนะฮะขอแนะนำเป็นเอ่อกุ้งฟูจิภูเขาไฟนะครับ ตัวนี้นะฮะ
ว้าว
เราจะเอ่อใช้กุ้งคัดไซส์นะฮะผัดกับซอสของสูตรทางร้าน นะครับ แล้วก็เอ่อ เราตอนเสิร์ฟเราจะมีการ burn ที่หัวภูเขาไฟด้วยไฟด้วยด้วยไฟแอลกอฮอล์นะครับผมซึ่งสวยงามน่ากินนะฮะแล้วน้องก็จะถอด
อ่า อ่าฮะ
cover ออกก็จะเห็นตัวกุ้งนะครับ
อ่า อันนาหูเป็นๆเลยแม่ค้า ขอดูขอดูโลสี่ร้อยหน่อยตัวใหญ่ขนาดไหน โอ้ ตัวใหญ่มากเป็นๆเลยแล้วละนี่โลสามร้อยหมดแล้วเหรอคะเอางี้ดีกว่า เออเอานี้ดีกว่า อันนี้เอาให้สัก สองสองโลเออโลนึงอ่ะเดี๋ยวมาเอาก็ได้ค่ะอ๋อเอาเข้าใจแล้วก็คือเขาผัดเครื่อง
ครับ
ให้เป็นอ่าต้มยำแล้วก็มีกุ้งวางตรงนี้เวลาเราทานเราก็ยังได้เนื้อแล้วก็มันกุ้งด้วย
ครับผม
โอ้ยหอม
นี่
อยู่ห่างๆหน่อยค่ะ
ออก
มีกลิ่นต้มยำนะครับ
รสชาติของต้มยำนะฮะ
แล้วพอทานกับกุ้งมันจะพอดีเลย
ครับผมออกเปรี้ยวออกหวาน
ถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะได้แบบเปรี้ยวหวานเผ็ดเพิ่มด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดเข้มข้นก็คือใส่กับกุ้ง ช่วงอร่อยติดดาวค่ะ ตอนนี้ไออยู่ในร้านแบมบูใหญ่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับผู้จัดการร้านกันก่อนค่ะ สวัสดีค่ะพี่เอ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โหพี่เอคะ
อืม
ไอตัวเล็กนิดเดียวค่ะพี่เอค่ะทำไมจัดอาหารเยอะแยะมากมายขนาดนี้
ฮะ อ๋อก็ต้องให้สมฐานะหน่อยครับ
โอ้นี่ต้องสมฐานะกันหน่อยอะ
<chuckles> นานๆคนสวยจะมา
ไอ้ยะ
<chuckles>
หน้าตาน่ารับประทานทุกเมนูเลย เดี๋ยวให้พี่เอแนะนำมาสักสามเมนูก่อนได้ค่ะ
ครับผม โอเคครับ ก็เมนูแรกนะฮะ ขอแนะนำเป็น เอ่อ กุ้งฟูจิภูเขาไฟนะครับ ตัวนี้นะฮะ
ว้าว
เราจะ เอ่อ ใช้กุ้งคัดไซส์นะฮะ ผัดกับซอสของสูตรทางร้านนะครับ แล้วก็ เอ่อ เราตอนเสิร์ฟเราจะมีการ burn ที่หัวภูเขาไฟด้วยไฟ ด้วย ด้วยไฟแอลกอฮอล์นะครับผมซึ่งสวยงามน่ากินนะฮะ
อา
แล้วน้องก็จะถอด
อะฮะ
cover ออก ก็จะเห็นตัวกุ้ง
อา
ครับ อันนี้เมนูแรกนะครับ
อา
นะฮะ
ในระหว่างที่เรายกมาให้ลูกค้าเนี่ย
เป็น
ไฟก็จะลุก
ใช่ครับผม
ลุกโชนเลยใช่ไหมคะ?
ลุกโชนมาเห็นเป็นเหมือนภูเขาไฟจริงๆ
อาฟีลบรรยากาศเหมือน
ได้ ได้
แบบ
inner inner แบบภูเขาไฟอ่าครับผม
อยู่ภูเขาไฟ
ครับ ต่อไปนะครับ เป็นเมนูที่สองครับ ขอเป็น เอ่อ หมึกผัดไข่เค็มนะครับ
ค่ะ
อ่า ตัวนี้เราคัดจากปลาหมึกสดๆนะครับ ไซส์ใหญ่นะครับ นำมาเด้งๆผัดเอากับตัวเครื่องเทศของสูตรทางร้านนะครับแล้ว
ค่ะ
on top ด้วยซอสไข่เค็มนะครับ ซึ่งรสชาติออกมาจะกลมกล่อมมากนะครับ ซึ่งเป็นเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ลูกค้าสั่งเยอะมากนะครับ
อืม
คือหมึกผัดไข่เค็มนะครับ
ค่ะ
และอันที่สามก็คือ ก็คือไก่ย่างสมุนไพรนะครับ ตัวนี้เราใช้ช่วงสะโพกของเนื้อนะครับ ซึ่งรู้กันอยู่แล้วสะโพกไก่เนี่ยจะนุ่มที่สุดในตัวไก่นะฮะ มาหมักกับเครื่องเทศของสูตรทางร้าน ทิ้งไว้หนึ่งคืนนะฮะ แล้วก็นำมาย่างก็จะได้กลิ่นอายของสมุนไพรไทยนะฮะ
อา
เสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มของสูตรทางร้านครับผม
อา เอาล่ะ เดี๋ยวไอซ์จะขอชิมเมนูอันนี้เมนูแรกก่อนเลยค่ะ
ครับผมได้เลยครับ อ่าน้องเชิญ
นี่
ถอดกบ
ว้าว
อ่าครับนะฮะแต่ครับจะเห็นกุ้งมันวาวนะครับ น่าทานนะ คุณไอซ์ลองทานเลยครับ
นี่ โอ้โฮ แล้วก็เขาบอกว่าน้ำจิ้มซีฟูดนี่คือแบบสูตรเด็ดของทางร้านเลยนะคะ
ครับผมเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านครับ
สูตรเฉพาะทางร้านเลยนะคะ ทำวันต่อวันเลยเปล่าคะ
วันต่อวันเลยครับผม
น้ำจิ้ม นี่ ของทะเลอร่อยไม่อร่อยนี่ก็คือขึ้นอยู่กับน้ำจิ้มด้วยนะคะ
น้ำน้ำจิ้มด้วยครับผม แล้วก็ความสดของตัววัตถุดิบ
ใช่ค่ะ ว้าย คุณผู้ชมอย่าเพิ่งน้ำลายไหลนะคะ
อืม น้ำลายไหลแล้วครับ
อืม
เป็นไงบ้างครับคุณไอซ์
น้ำจิ้มสูตรเด็ดจริงๆ อร่อยมาก
นะ เป็นสูตรของทางร้านครับผม
ใครที่ชอบแบบว่าทานอาหารทะเลแล้วก็ต้องเน้นน้ำจิ้มซีฟู้ดที่แบบรสจัดถึงเครื่องต้องนี่เลยค่ะ ที่ร้านแบมบูใหญ่นะคะ
ครับ ขอเชิญครับ ขอเชิญ
อ่ะ แล้วก็มาอีกเมนูหนึ่งเมื่อกี้ที่แนะนำไปแล้วก็เป็น
ปลาหมึกผัดไข่
ปลาหมึกยักษ์ๆเลยเพราะเขาจะ
อ่า ผัดไข่เค็มเนื้อเด้งๆครับผม
คัดไซส์ใหญ่เท่านั้น
ครับผม
อืม อันนี้เรา เรา เราไปซื้อวันต่อวันเลยไหมคะของสดเนี่ย
อ่าอันนี้ส่งมาจากแหล่งผลิตที่เขาเป็นสะพานปลาที่ดีกว่าทางร้านโดยตรงนะ สดๆจากเรือขึ้นมาเลยครับ
อ๋อโอ้โฮ คุณผู้ชมคะไม่ต้องไปไกลถึงทะเลบางคนแบบโอ๊ยถ้าทานอาหารทะเลจะจะต้องไปแบบเอ่อจังหวัดที่ใกล้ทะเล
ใช่ครับ
อยู่กรุงเทพก็ได้ทานอาหารทะเลได้
อันนี้เราอันนี้เราก็ใกล้นะครับ
อร่อยสด
บางแสน
บางแสนขับเป็นอีกนิดเดียวอ่าอืมเน้นไข่เค็มมากเลยไข่เค็มนี่แบบ
<chuckles> ใช่ ใช่ครับ คือตัวตัวตัวไข่เรายีจนละเอียดนะครับ
ชัดมาก
แล้วก็ทำเป็นซอสได้มา
ไข่เค็มก็ไม่เค็มด้วยไข่เค็มไชยาเปล่าคะ
ใช่ครับผม
อืมต้องแนะนำนะคะเวลาที่ใช้ไข่เค็มมาเป็นสูตรผสมในการทำอาหารเนี่ยไข่เค็มต้องไข่เค็มไชยาเพราะว่าเขาจะไม่เค็มมาก
ไชยาครับทางทางใต้เขาจะมีชื่อนิดหนึ่ง
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นไก่อะไรนะคะ
อ่า ไก่ย่างสมุนไพรครับผม
ไก่ย่างสมุนไพรก็หมักเองทางทางร้านสูตรเฉพาะของทางร้าน
หมักเองครับผมคือทีเด็ดคือ ส หมักข้ามคืนกับเครื่อง เครื่องเทศ
อ๋อต้องหมักทั้งมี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 ใส่อะไรบ้างคะเนี่ย
ใช่ครับแล้วก็ออออร์เดอร์ ออร์เดอร์ก็เป็นเครื่อง อ่า เครื่องหมักธรรมดานะครับผม
เห็นเหลือง
มีขมิ้น มี เอ่อ ข่า มีอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่เป็นสูตรโบราณของทางร้านนะครับผม
ๆอ๋อแล้วก็น้ำจิ้มก็เป็นสูตรเฉพาะของทางร้านนะคะ
ใช่ครับผม สูตรเฉพาะครับ คล้าย ๆน้ำจิ้มแจ่ว
ส่วนส่วนมากลูกค้ามาเนี่ยคืออาหาร signature ที่ลูกค้าส่วนใหญ่จะต้องสั่งเลยอะค่ะ
ที่ต้องสั่งเลยก็จะมีเมี่ยงปลากะพง
จะเป็นอะไรคะ
กุ้งฟูจิครับแล้วก็จะเป็นปลาหมึกผัดไข่เค็ม
อ๋อก็อันนี้ อืมแต่อันนี้อร่อยจริงไข่เค็มอร่อยแบบถึงคือ
ครับผม
คือใส่ไข่เค็มเยอะอะ
ครับ
พอกินเข้าไปนี่ตักคือแบบมีรสชาติไข่เค็มเลยแล้วปลาหมึกนี่คือแบบหนึบมากดึ๋งๆเลยน่ะ
Texture ขึ้นเลยใช่ไหมครับ? <chuckles> ครับ
อืมอร่อย
อร่อยไหมครับ? <chuckles>
นิ่มคือไก่นิ่มมากทานกับข้าวเหนียวได้
ครับผม
ใช่ไหมคะอ๋ออร่อยมากๆเลย
ครับ ทานเปล่า ๆ ก็อร่อยครับ แต่ถ้าข้าวเหนียวตัดก็จะดูเป็น
ใช่ไหมคะ คือบางคนเขาก็ทานกับผักอาคุณผู้ชมคะสามเมนูเนี้ยไอซ์ขอแนะนำเลยคือ confirm มากๆโดยเฉพาะถ้ามาที่ร้านเนี่ยอันนี้พลาดไม่ได้
กุ้ง ครับ กุ้งภูเขาไฟฟูจิ
ถามหน่อย อย่างเงี้ยเมนูหนึ่งราคาประมาณเท่าไร
อ่า ของนี้อยู่ประมาณที่ ห้าร้อย กว่าบาท
ห้าร้อยกว่าบาทกุ้งนี่ประมาณสัก
ครึ่งโลได้
ครึ่งโล
อืม ตอนนี้เป็นช่วงโพรโมชันครับ
โอ้โฮถูกอะ
<chuckles>
ถูกมากๆเลยแล้วก็ซอสอร่อยด้วย
ครับ
คือเราต้องปรุงรสก่อนเหรอคะ
ใช่ครับ เราทำน้ำซอสต่างหากของสูตรทางร้าน ก็ไปผัดกับตัวกุ้งก่อนนะครับ แล้วถึงจะมาเอาตัว
อืม
คัฟเวอร์ มาครอบ แล้ว แล้ว burn อีกที คือตรงเนี้ยคือเสร็จหมดแล้ว
คือมันจะมีกลิ่นหอมของการ burn ของไฟด้วยอะแล้วก็มีรสชาติที่เขาปรุงรสไว้เรียบร้อยแล้วใครอยากจะได้รสชาติเข้มข้นขึ้นก็นี่เลยนะไม่พลาดเลยกับน้ำจิ้มซีฟูดอาใครที่อยากจะมาทานอร่อยๆแบบนี้นะคะแล้วก็บรรยากาศดีๆแบบนี้นะคะมาได้ที่ไหนบอกได้เลยค่ะ
ใช่ใช่ครับผม ครับผม ครับผม อ่า ร้านแบมบูใหญ่ครับ ตั้งอยู่บนถนนสุวินทวงศ์ ร้อยสิบ ครับผม นะครับ
ค่ะ
ขอเชิญนะครับ บรรยากาศแบบครอบครัวกันเอง กันเองสบาย ๆ สไตล์ Vintage ไม้ไผ่ครับผมอา
อาน่ารักร้านน่ารักค่ะพาครอบครัวมาได้
ได้ครับผม ซึ่งบรรยากาศรอบข้างของแบมบูใหญ่เนี่ย ที่ประ เอ่อ ที่ลูกค้าหรือประชาชนชอบเข้ามาเนี่ย ก็จะเป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ เรามีจุดถ่ายรูป เรายังมีจุดให้ลูกค้าไปยืน อ่าถ่ายรูปเซลฟี่หลายจุดอยู่ครับจะออกสไตล์ญี่ปุ่นนะฮะเล่นจะมีทั้งด้านหน้าและด้านข้างนะครับ
อืม หรือเอาง่ายๆสถานที่ตรงเนี้ยที่เราอยู่เนี่ยคือบริเวณของฮาราจูกุประเทศไทยเที่ยวบรรยากาศไปทำกิจกรรมต่างๆไปถ่ายรูปสวยงามแล้วพอหิวปุ๊บนี่ก็ต้องแวะมาที่ร้านแบมบูใหญ่ได้เลยค่ะเพราะว่าอาหารที่นี่เขาอร่อยทุกอย่างแล้วก็เป็น
สม ครับ อ่า เหนื่อยแล้วก็มาทานที่แบมบู ครับ ครับผม ที่จอดรถดีครับ
อาหารสี่ภาคใครที่อยู่ภาคเหนือภาคอีสานคือทุกอย่างเรามีให้หมด สามารถเลือกสรรอาหารได้ตามใจชอบเลยค่ะอ่ะยังไปไหนไม่ได้ค่ะเดี๋ยวไปเจอเจอกันในช่วงทัวร์ทั่วตลาดอันมาหูเป็นๆเลยแม่ค้าขอดูขอดูโลสี่ร้อยหน่อยตัวใหญ่ขนาดไหนโอ้ตัวใหญ่มากเป็นๆเลยแล้วละแล้วอันนี้อันนี้อันนี้โลสามร้อยหมดแล้วเหรอคะอ๋อเหลืออยู่เอาเอางี้ดีกว่าเออเอานี้ดีกว่าอันนี้เอาให้สักสองสองโลเออโลนึงอ่าเดี๋ยวมาเอาก็ได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดินซื้ออย่างอื่นแล้วเดี๋ยวมาเอาให้เขาอยู่ก่อนสั่งไว้
ช่วงทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกโขยง ผลิตภัณฑ์ตราหนองโพ
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกขยง
บิ๊กซี
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้ไออยู่ที่ตลาดถนอมมิตรนะคะวัชรพลจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปจ่ายตลาดวันนี้ไม่ได้มากับเชฟนะคะทำหน้าที่จ่ายตลาดแทนเชฟและด้านหลังของไอซ์นะคะก็เป็นตลาดถนอมมิตรคือของเยอะมากเดี๋ยวตามไอซ์ไปนะคะช่วงนี้เป็นช่วงทั่วทั่วตลาดเดี๋ยวเราเข้าไปดูในตลาดกันเลยค่ะใบมะกรูดข่าตะไคร้พริกขี้หนูกระเทียมพริกชี้ฟ้าผักชีตะไคร้ใบมะกรูดกะทิโอ้เยอะมากเลยพ่อค้าจ๋ามีใบมะกรูดซอใบมะกรูดไหมคะตะไคร้ค่ะแล้วก็ข่าพริกขี้หนูพริกชี้ฟ้าแดงพริกจินดาด้วยเห็ดฟางหอมใหญ่ คะ หอมใหญ่เอาสองหัวก็ได้ค่ะ ค่ะ แล้วก็ใบมะกรูดค่ะ ค่ะ ค่ะ แล้วก็ตะไคร้ขี้พริกขี้หนู พริกจินดาใช่ค่ะ พริกชี้ฟ้า เห็ดฟาง พริกชี้ฟ้าเอาแดงเขียวเหลืองผสมกัน ผักชี ผักชีด้วยค่ะ โอ้นี่เยอะเลย ผักชี เอาเอาเอาด้วยทั้งชุดเลย กระเทียม ค่ะ กระเทียมด้วยค่ะ คะเอา เอ่อ เอาเล็กค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ กระเทียมได้ยังคะ ผักครบแล้ว อันนาหูเป็นๆเลยแม่ค้า ขอดูขอดูโลสี่ร้อยหน่อยตัวใหญ่ขนาดไหน โอ้ ตัวใหญ่มาก เป็นๆเลยแล้วละแล้วอันนี้อันนี้อันนี้โลสามร้อยหมดแล้วเหรอคะ อ๋อเหลืออยู่เอาเอางี้ดีกว่า เออเอานี้ดีกว่า อันนี้เอาให้สัก สองสองโลเออโลนึง อ่าเดี๋ยวมาเอาก็ได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดินซื้ออย่างอื่นแล้วเดี๋ยวมาเอาให้เขาอยู่ก่อนสั่งไว้ เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้ไอ้ก็ช็อปของครบเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปปรุงอาหารกันในช่วงชิมขโมงโฉงเฉงค่ะ เดี๋ยวเราเตรียมกุ้งค่ะกุ้งนี้เราเราต้องเอาเนื้อมาหรือว่าใส่ทั้งตัวคะ
ใส่ทั้งตัวครับอ๋อกุ้งนี้เราโชว์ครับผม
อ๋อโชว์
ข้าวเราวาง
อ๋อข้าวอยู่ตรงนี้อ๋อ
โอ้โหเราเข้าใจว่าคิดจะเป็นผัด
อ๋ออ๋อเข้าใจแล้วก็คือเขาผัดเครื่อง
ครับ
ให้เป็นอ่าต้มยำแล้วก็มีกุ้งวางตรงนี้เวลาเราทานเราก็ยังได้เนื้อแล้วก็มันกุ้งด้วย
ครับผม
โอ้ยหอมเมนูนี้ต้องลองค่ะใครมาที่ร้านแบมบูใหญ่นะคะเมนูแนะนำเลยใช่ไหมคะ
ครับผม ส่วนมาก
แล้วกุ้งเราให้สองตัวอย่างนี้เลยเหรอคะ
เด็กๆครับผมแล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ด
อ๋อ
เคียงข้างไปด้วยครับ
เดี๋ยวนะทำไมมีสองอย่างเลยอะคะ
ไอ้นั้นไม่ใช่ฮะ
อ๋อนี่ไม่ใช่
นี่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 
อืมเราต้องทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเอาวางไว้นี่เลย
ครับ
โอ้ยหอม
นี่
อยู่ห่างๆหน่อยค่ะ
ใช่ มันได้กลิ่นต้มยำนะ
อุ๊ยหอม ใช่ค่ะ
ครับผมมันจะออก
มีกลิ่นต้มยำนะครับ
รสชาติของต้มยำนะฮะ
แล้วพอทานกับกุ้งมันจะพอดีเลย
ครับผมออกเปรี้ยวออกหวาน
ถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะได้แบบเปรี้ยวหวานเผ็ดเพิ่มด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดเข้มข้นก็คือใส่กับกุ้ง
เติม
โอ้โห
ช่วงชิมขโมงโฉงเฉง ผลิตภัณฑ์ตราหนองโพ บิ๊กซี
ยันฮีวิตามินวอเตอร์
ค่ะ ช่วงชิมขโมงโฉงเฉงนะคะ เราอยู่ที่ร้านแบมบูใหญ่นะคะ แล้วก็สองท่านนี้เดี๋ยวเรามาแนะนำทีละท่านว่าเป็นใครกันบ้างนะคะอ่ะขวามือไอซ์นะคะ เป็นเชฟวิเชียรสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผมวิเชียรนะครับ
ค่ะ เป็นเชฟใหญ่ของที่นี่ ส่วนทางด้านซ้ายไอซ์นะคะ คนคุ้นเคยกันดีค่ะ พี่สังวานสวัสดีค่ะไม่ได้เจอหนุ่มเหมือนเดิม
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ ครับผม
หนุ่มกว่าเดิม
แน่นอนแน่นอน
วันนี้เรามาทำเมนูอะไรให้กับคุณผู้ชมคะ
ข้าวผัดต้มยำกุ้งแม่น้ำนะครับผมวันนี้ครับ
ว้าวไม่ใช่ข้าวผัดกุ้งธรรมดานะเป็นข้าวผัดต้มยำกุ้งแม่น้ำที่สำคัญเลยเนี่ย
ครับผม
พระเอกของเขาคือ
เครื่องเยอะเลยนี่
กุ้งแม่น้ำ เราใช้กุ้งแม่น้ำผัดข้าวเลยเหรอ
ครับ
โห ต้องชิม ต้องชิม เดี๋ยวต้องชิมให้ได้ มีเครื่องปรุงอะไรบ้างคะ
ครับผม ขั้นแรกก็มี
กุ้งผ่านไปแล้ว
กุ้งไปแล้วข้าว
แน่นอน ค่ะ
อ่า
ตะไคร้
ตะไคร้ค่ะ
หอมแดงพริกนะครับ
พริก
ผักชีลาบ
อ๋อต้องใส่ผัก
หรือผักชีใบเลื่อยนะครับอ่าฮะ
อ๋อ อ่าผักชีไปเรื่อย
ผักชีใบเลื่อยฮะ
แล้วก็มีเครื่องปรุงต่างๆนะอันนี้เป็นสูตรของทางร้านเองนะคะ
ครับ ครับผมครับ
เป็นสูตรพิเศษเลย เอาเราเริ่มเลยค่ะ
ครับ
นี่
ตอนแรกครับ
เป็นยังไงบ้างคะ ไม่ได้เจอนาน
โอ้สบายมากไม่สบายมากชิมทุกรอบ
ชิมอาหารทุกรอบไหมคะ ค่ะ คุณผู้ชมคะ วันนี้นะคะ พี่สังวานมาถึงนี่นะคะ ก็ยังมีหนองโพมาแจกด้วย
โอ้ยแน่นอน
มาทุกครั้งต้องมีทุกครั้งติดไม้ติดมือมานะคะ
แน่นอนแน่นอนแน่นอนครับ
วันนี้มีรสอะไรมาบ้างคะ
โอ้หลายรสเลยฮะเนี่ย
ค่ะ
ทั้งกาแฟรสหวานรสจืด
อ๋อ
ช็อกโกแลต อันนี้นมเปรี้ยว
อ๋อ นี่เพิ่มมาแล้ว
นมเปรี้ยวอยู่นานแล้วนานแล้ว
นมเปรี้ยว อ๋อ เหรอคะ
โอ้นี่ไอไม่ค่อยได้กินเนี่ย
ใช่ค่ะ ไม่ค่อยได้ทานนมค่ะ ถึงได้ตัวแค่นี้ไงคะ <laughs>
โอ้ <laughs> ปีนี้หุ่นดีขึ้นเยอะ
โอ๊ย ขอบคุณค่ะ
ต้องกินนมหนองโพไม่อ้วน
อยากจะบอกว่านมหนองโพเนี่ยสามารถนำมาปรุงอาหารได้ด้วยนะคะ อ่า ในระหว่างที่เชฟเราลงกระทะนะคะ เขาก็จะมีเครื่องปรุงของเขาสูตรพิเศษลงกระทะไปก่อน แล้วก็มีตะไคร้
ครับตะไคร้หอมแดงพริก
ตะไคร้หอมแดงพริกซอย
ครับผม
ค่ะ
ไอ้
แล้วก็ใบผักชีใบเลื่อยนะครับ
เจียวก่อนเนี่ย
ค่ะโอ้นี่ให้หอมนะ
ครับ
จะมีรสชาติเหมือนแบบว่าต้มยำต้มยำ
ผักชีใบเลื่อย
มันจะออกรสต้มยำนะครับ แล้วก็ใบมะกรูดนะครับผม
เป็นเมนูที่ลูกค้าชอบสั่งไหมคะ
ครับผม
อ๋อมันจะหอมด้วยเนาะ
ครับ
โอ้เยอะ
เดี๋ยวได้ลองทานแน่ๆเขาบอกว่าร้านนี้น่ะต้องมาค่ะอร่อย แล้วก็อยู่ในสถานที่พอมาที่ร้านเนี่ยเราก็จะมีบริเวณโอ้โหเยอะแยะมากมายเลย
แล้วก็เติมด้วยข้าวไปเลยนะครับผม
อ๋อใส่ข้าวเลยใช่ไหมคะ อ่าโอเคเดี๋ยวไอช่วย
อ่า
ช่วยถือถือถือข้าว เดี๋ยวเราเตรียมกุ้งค่ะกุ้งนี้เราเราต้องเอาเนื้อมาหรือว่าใส่ทั้งตัวคะ
ใส่ทั้งตัวครับอ๋อกุ้งนี้เราโชว์ครับผม
อ๋อโชว์
ข้าวเราวาง
อ๋อข้าวอยู่ตรงนี้
ครับ
โอ้เราเข้าใจว่าคิดจะไปผัด
อ๋อ อ๋ออ๋อเข้าใจแล้วก็คือเขาผัดเครื่อง
ครับ
ให้เป็นอ่าต้มยำแล้วก็มีกุ้งวางตรงนี้เวลาเราทานเราก็ยังได้เนื้อแล้วก็มันกุ้ง
ครับผม
โอ้
ด้วย
โห
โอ้ยหอมเมนูนี้ต้องลองค่ะใครมาที่ร้านแบมบูใหญ่นะคะเมนูแนะนำเลยใช่ไหมคะ
ครับผม ส่วนมาก
แล้วกุ้งเราให้สองตัวอย่างนี้เลยเหรอคะ
เด็กๆครับผมแล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ด
อ๋อ
เคียงข้างไปด้วยครับ
เดี๋ยวนะทำไมมีสองอย่างเลยอะคะ
ไอ้นั้นไม่ใช่ฮะ
อ๋อนี่ไม่ใช่
นี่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 
อืมเราต้องทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเอาวางไว้นี่เลย
ครับ
หอมแล้วค่ะ
โอ้ยได้กินแล้วหิวแล้วหิวแล้ว
รู้สึกจะจามด้วย ทำกับข้าวมาไหมคะ
ได้ได้กินโอ้ประจำ
ประจำเลยโอ้โหไม่เหมือนไอซ์ค่ะ ประจำเหมือนกัน
ซื้อประจำ
ซื้อประจำ
เสร็จแล้วนะครับ
<laughs> โทรกริ้งเดียวมาค่ะ
โอ้นี่เราทำได้ทุกอย่าง
โอ้ยหอม
นี่
อยู่ห่างๆหน่อยค่ะ
ใส่ มันได้กลิ่นต้มยำนะ
อุ้ยหอม ใช่ค่ะ
ครับผมมันจะออก
มีกลิ่นต้มยำนะครับ
รสชาติของต้มยำนะฮะ
แล้วพอทานกับกุ้งมันจะพอดีเลย
ครับผมออกเปรี้ยวออกหวาน
ถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะได้แบบเปรี้ยวหวานเผ็ดเพิ่มด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดเข้มข้นก็คือใส่กับกุ้งโอ้โห
เติม
เมนูนี้ไม่ทานไม่ได้แล้วต้องลองค่ะ
ครับ
อ่าอิ่มค่ะเจอกุ้งสองตัวนี้ก็อิ่มแล้วค่ะค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาทานเมนูแบบนี้อาหารอร่อยที่นี่มาได้ที่ไหนคะที่เมมเบมบู
คนเดียวอิ่มเลยนะเนี่ย
แบมบูใหญ่ครับ
ใหญ่
สุวินทวงศ์ร้อยสิบครับผมเปิดตั้งแต่สิบโมงเช้าถึงสามทุ่ม
โอ้มาได้ทุกวันไหมคะ
โอ้ มาได้ทุกวันครับไม่มีวันปิด
ไม่ไม่มีวันหยุดนะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะมาเจอเจอกับไอซี่ตรีชฎาในรายการยกโขยงยกขยี้ทุกๆวันอาทิตย์นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่วิเชียรนะคะเชัฟใหญ่ของเราแล้วก็พี่สังวานค่ะแล้วมาเจอเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่
คร บ
ชิมไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไป
ะ
ยกขยี้ตีสี่สี่สิบ